สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ วันหยุดยาว วันเข้าพรรษานะคะทุกคน วันเข้าพรรษาก็มีประเพณีการหล่อเทียนพรรษานะคะ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่มีมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลนะคะ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ พิธีหล่อเทียนจัดเป็นราชกุศลและเป็นงานบุญทั่วไปนะคะของชาวบ้านค่ะ วันนี้ก็ได้เดินทางมาที่วัดมหาธาตุเพชรบูรณ์นะคะ วัดมหาธาตุอารามหลวงค่ะทุกคน บริเวณในวัดนะภายในวัดนะคะ ก็ร่มรื่นนะคะ สงบนะคะทุกคนปกติเขาจะทำพิธีหล่อเทียนพรรษากันนะคะ กำหนดการก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาอีกวันนะคะทุกคน ก็เลยไม่ได้ชมพิธีหล่อเทียน แต่เขามีพานนะคะ จัดหล่อเทียน หรือให้เรากราบไหว้บูชานะคะทุกคน เป็นวัดมหาธาตุอารามหลวงที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในเพชรบูรณ์ค่ะ ภายในวัดก็ได้จัดพิธีหล่อเทียนพรรษาประจำวันเกิดนะคะ ไว้ให้ประชาชนนะคะ ได้หล่อเทียนกันค่ะ เดี๋ยวตามไปชมบรรยากาศเลยนะคะ การหล่อเทียนก็เสริมบุญเพิ่มบารมีนะคะทุกคน บริเวณในวัดสงบร่มรื่นมากๆเลยค่ะ วันนี้งานเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ไม่มีคนบรรยากาศเลยเงียบสงบนะคะ แต่เราก็สามารถไปหล่อเทียนที่เขาทำใส่พานไว้นะคะ ตามประจำวันเกิดเลยค่ะทุกคน ตามไปชมเลยนะคะ พอเราหล่อเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็เข้าไปกราบขอพรหลวงพ่อเพชรมีชัยนะคะ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์อีกองค์นะคะของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ องค์พระเหลืองอร่ามงดงามมากเลยค่ะ หลังจากเรากราบไหว้บูชาขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาชมบรรยากาศรอบๆบริเวณวัดกันค่ะ มีต้นลีลาวดี ออกดอกสวยงาม ร่วงหล่นเต็มพื้นหญ้าเลยนะคะทุกคน เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยค่ะแล้วเราก็แวะไปชมอุโบสถหลังใหม่นะคะทุกคน และพร้อมด้วยเจดีย์ที่เก่าแก่นะคะ สวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ ตรงนี้บริเวณเข้าหน้าอุโบสถหลังใหม่ค่ะ เราก็ได้ทำบุญนะคะ กราบหลวงพ่อเพชรเรียบร้อยแล้ว ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching, my friend.